พันเอกจักรวีเสนีวรยุทธ์รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเชียงรายฝ่ายทหารพร้อมด้วยกำลังพลกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเชียงรายร่วมกับเทศบาลนครเชียงรายมณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ดกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สิบเจ็ดผู้นำชุมชนและประชาชนในพื้นที่ครับร่วมกิจกรรมพัฒนาและบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ตามโครงการกำกับติดตามและประเมินผลโดยกอรมนภายใต้งานบริหารจัดการขับเคลื่อนแผนงานตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเชียงรายโดยร่วมกันพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์กวาดทำความสะอาดณวัดดอยงำเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับ
เป็นไปตามยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคงโดยกำหนดให้การบริหารจัดการแผนตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนซึ่งเป็นหนึ่งใน สิบห้า ประเด็นสำคัญโดยส่งเสริมบทบาทของภาคประชาชนประชาสังคมและทุกภาคส่วนให้เข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินการเน้นเรื่องการการเน้นเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตและการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับประชาชนแก้ปัญหาความมั่นคงในพื้นที่พัฒนาศักยภาพของบุคลากรผู้ปฏิบัติงานและเครือข่ายรวมทั้งแลกเปลี่ยนข้อมูลประสานการดำเนินการสะท้อนความต้องการจากระดับพื้นที่สู่ระดับนโยบายด้วยค่ะ